ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้องไปครับพี่น้อง นี่พาไปเฮ็ดเมนูขนมจีนน้ำยากินครับผมวันนี้ขอเสนอเมนู ขนมจีนน้ำยาลูกครึ่งครับผม เริ่มจากตั้งหม้อใส่เกลือครับผมนี่ครับเครื่องสมุนไพรพริกแห้ง ใบมะกรูดหอมแดงกระชายข่าตะไคร้ ครับผมกระเทียมใส่ลงไป นี่อีกหม้อหนึงอีก เตาหนึ่งก็จะต้มพวกเครื่องในพวกตีนไว้ครับผมแยกต้มครับผม ใส่ปลาทูลงไปครับนี่เป็นน้ำยาปลาทูครับ พอทุกสิ่งทุกอย่างสุกเรียบร้อยเดือดแล้วก็ตักขึ้นมาครับผมพี่น้อง ตักขึ้นมาเตรียมตำครับพี่น้อง ตักมาให้หมดเลยครับผมนี่ครับปลาครับปลาแดกตวงยายแต๋วครับผม นี่เอาเป็นตัวมาแล้วก็ มาละลายครับละลายน้ำร้อนมันเหลือแต่ พวกกากมันครับผมเอาเนื้อเอาอันนี้มันลงไปเลยครับผมนี่นัวๆเลยครับผม ปลาร้าโหน่งยายแต๋วครับตัดมาอีกเตาหนึงก็เครื่องในสุกแล้วก็ตักออกไปครับ เครื่องในจะสุกเร็วกว่าตีนครับผมตีนตีนไก่ครับ ตักเอาไว้เบิดแล้วก็ต้มตีนไก่ต่อไปครับผม นี่ นี่ครับหลังจากแกะเนื้อปลาทู แล้วก็เอาเผือกสมุนไพรลงครกแล้วฮะก็ตำครับผม ตำให้ละเอียดเข้ากันได้ดีครับผมจะตำทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับผม ถ้าอยากให้ดีแต่บ้านพี่น้องมีเครื่องปั่นกับปั่นเลยครับผม นี่ครับผมจะใส่ขมิ้นสดลงไปนำครับเพิ่มสีสันครับผมผมมักกินขมิ้นสดครับมันจะเป็น เป็นสมุนไพรครับผม ตำได้ สี่สิบแปดชั่วโมงผ่านไปครับผม นี่ครับทางที่ดีถ้าพี่น้องมีเครื่องปั่นกับปั่นเลยครับง่ายครับสะดวก แต่ตำเอาที่ใช้เวลาเนี่ยครับผมนี่ครับใส่ลงไป พริกแกงกับปลาทูที่เขาตำเข้ากันเมื่อกี้ใส่ลงไปในหม้อเลยครับผมโคเล่โคเล่โคเล่ครับพี่น้อง นี่ รอน้ำเดือดอีกรอบนึงครับผม เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันครับผม น้ำเดือดแล้วก็ปรุงเครื่องครับใส่ผง นัวผงปรุงรสลงไปครับผม โคเล่โคเล่โคเล่เข้ากันจังหน่อยครับพี่น้อง น้ำเดือดอีกรอบนึงก็นี่ครับตีนไก่เฮาเปื่อยได้ที่แล้วครับผมใส่ลงไป เครื่องในครับผมตับล้วนครับวันนี้ครับผมเครื่องใน นี่ครับที่ว่าน้ำยาลูกครึ่งนี่ครับ เมื่อกี้ยังเป็นน้ำยาลาวอยู่เลยครับตอนนี้เป็น ใส่กะทิลงไปขวดนึงนี่จะเป็นน้ำยาไทยแล้วครับผม เป็นน้ำยาลาวปนไทยครับ ผมก็เลยเอ่นว่าน้ำยาลูกครึ่งครับผม ซิมเบิงขาดน้ำความเข้มครับผมจะเพิ่มน้ำปลาลงไปรสชาติตามใจพี่น้องตามเคยครับผมเฮ็ดไปซิมไปนำครับพี่น้อง คนห่อมักรสชาติบ่คือกันครับผม ตามด้วยผักชีลาวต้นหอมซอยครับผมใส่ลงไปโคเลโคเลโคเล นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมขนมจีนน้ำยาลูกครึ่งครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องนี่ครับผมนี่ผักก็จะมีใบโหระพากะหล่ำถั่วฝักยาวใบกระถินครับผม เม็ดไอ้กระถินครับผม กระถินอ่อนครับ นี่ครับเบิ่งความเข้มข้นความนัวครับของน้ำยาครับผม มื้อนี้เฮ็ดกินเองใส่แบบจุกๆไปเลยครับผม นี่ เบิ่งสีสันของน้ำยาเขาครับ ตีนเป็นตีนครับผม ตับเป็นตับครับผมนี่ โรยผักครับกะหล่ำครับพี่น้อง ถั่วฝักยาว กระถินครับผมผักเกษตรบ้านเฮานี่แหละครับ โหระพาครับนี่ ไปพี่น้องไปจวดจวดนำกันครับผม แซ่บๆครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้องครับผมปอ